สื่อมวลชนครับขอบพระคุณท่านสสวิสุทธ์ครับที่กรุณาลงมารับหนังสือจากผมทนายอั๋นบุรีรัมย์วันนี้ผมมายื่นหนังสือถึงท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเพื่อเป็นการปิดสวิตช์รัฐบาลของนายอนุทินชาญวีรกูล ด้วยการมาของรัฐบาลนายอนุทิน ตาม TOMOA นะครับที่ทำไว้กับพรรคประชาชนซึ่งถือเป็นผู้สนับสนุนหลักผมเห็นว่าเงื่อนไขระยะเวลาเพียงแค่4 เดือนครับหากแต่ รัฐบาลของนายอนุทินไม่ได้คำนึงถึงเงื่อนระยะเวลาดังกล่าวกับฉวยโอกาสหรือฉวยจังหวะช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับ ฉกฉวยผลประโยชน์ส่วนตัวและพวกพ้องไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติงบประมาณมหาศาลในล่าสุดเนี่ยนะครับการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์มอโต้ GP เซ็นอนุมัติงบ 4,000 ล้านให้กับทะเบียนบ้านตัวเองให้กับบ้านเลขที่ตัวเองนะครับรวมถึงว่ากันว่าจะมีการอนุมัติต่อทางด่วน นะครับเซ็นแชะเดียวงบประมาณ เกือบ 100,000 ล้านบาทเข้ากระเป๋า กลุ่มคนบางคน ว่ากันอย่างนั้นฉะนั้นผมไม่มีความไว้วางใจจะให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็น ทำหน้าที่ในการบริหาร ประเทศนี้อีกต่อไปผมในฐานะภาคประชาชนจึงมาร้องขอให้ทางพรรคเพื่อไทยดำเนินการไม่ว่าจะเป็นส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ทำวันนี้ต้องยอมรับนะครับไม่มีพรรคอื่นทำพรรคเพื่อไทยคือเสาหลักที่ต่อสู้กับรัฐบาลชุดนี้ผมมองอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทนายอั๋น ผู้กล้า แห่งแผ่นดินที่มายื่นหนังสือให้วันนี้ก็ได้ติดตามผลงานมาตลอด ก็ถือว่าเป็นหลักการที่ความคิดตรงกับพรรคอยู่แล้วส่วนหนังสือนี่เดี๋ยวจะไปมอบให้หัวหน้าพรรค ผลจะเป็นอย่างไรจะแจ้งให้ทนายอั๋นทราบนะก็ขอบคุณจริงๆที่มาพรรคและเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยเราขอบคุณครับ